เอานะครับนักกีฬา
ก็ยินดีกับเด็กธรรมด้วยนะครับที่ รองชนะเลิศ
นักกีฬาถ่ายรูปร่วมกันครับ
เรามาไกลแล้วนะสลามและสวัสดี FC ชาวยีรงทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามาชมบรรยากาศในบอลรอบชิงชนะเลิศ U15 ปีระหว่างโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิพบกับโรงเรียนคัมภีร์วิทยานะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนกันบ้างเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้นักกีฬาก็จับมือกันเรียบร้อย
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ
โอ้โห
คัมภีร์ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 แล้วนะครับ
1-0 นะครับได้ประตูจากหมายเลข
คัมภีร์ได้ประตูที่2ในช่วงทดเวลา กรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ โดยทีมคัมภีร์นำทีมโรงเรียนธรรมอยู่2-0นะครับ เดี๋ยวเรามาชมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ ระหว่างช่วงพักครึ่งเนี่ยนักกีฬาทำการละหมาดในสนาม เป็นภาพที่สวยงามสำหรับอิสลามเรานะครับ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มอาจารย์พาราดอนกำลังติวเข้มครับเพราะว่าตอนนี้สกอร์ตามเขาอยู่0-2ครับหลังกำลังจะเริ่ม โรงเรียนคัมภีร์ได้ประตูที่2แล้วนะครับ คัมภีร์ได้ประตูที่4แล้วนะครับ
โรงเรียนธรรมอยู่ไหน
บรรยากาศฝั่งกองเชียร์ของโรงเรียนคัมภีร์วิทยาครับ จบการแข่งขันก็นักกีฬาจับมือกันนะครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับทีมโรงเรียนธรรมเราต่อไปนะครับ
ทีมนะครับ ขอเชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับ เข้าสู่สนามนะครับ
แล้วก็ มีอะไรนั่ง
ขอเชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับ โรงเรียนดาราวิทย์เชิญครับ ด้านล่างฮะ โรงเรียนดาราวิทย์ลงมาเลยฮะ
สำนักงานการศึกษาเอกชน
ท่านมุกดามะทานายกอบจ.
ท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา
ได้กล่าวพิธีปิด
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษา
ในรายการนี้นะครับ วันรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนพัฒนาวิทยาที่
ที่เรา ให้ทุกท่านได้รับ เหรียญกันนะครับนักกีฬาลำดับ
เรียนเชิญ
เอาชนะ
รองชนะเลิศอันดับ2
สามโค้ชด้วยครับ
โรงเรียนดารุล
นะครับ
เรียนเชิญสามโค้ชมารับเหรียญด้วยนะครับ
อูลูมไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 เป็นไปไม่ได้
ทีม มารับถ้วยนะครับแล้วก็นักกีฬาเดินไปรับถ้วยเหรียญเลยครับนักกีฬาเดินไปรับเหรียญเลยครับ
วิทยา เรา
นักกีฬาทุกคนเดินไปรับเหรียญเลยครับพร้อมโค้ชด้วยนะครับโค้ชโรงเรียนธรรมครับ เราทำการแข่งขันมาร่วมเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้
อาจารย์พระดอ และอาจารย์
นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติรับมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
อนันต์นะครับ รางวัลชนะเลิศ
ต่อไปนักกีฬา
อันดับหนึ่งเป็นไปไม่ได้ก็คือโรงเรียนคัมภีร์วิทยา
เดินมารับเหรียญเลยครับ
รับถ้วย ท่านมุกดามาตา
ต่อไปนักกีฬาเดินรับเหรียญเลยครับ
นายกอบจ.จังหวัดยะลานะครับ
เดี๋ยวพอนักกีฬามอบเกียรติบัตรให้กับตัวแทนโรงเรียนทุกโรงนะครับเดี๋ยวประธานจะเป็นผู้รับมอบนะครับ
ยินดีกับผู้ชนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
สวัสดีครับมอบเกียรติบัตร
ทุกทีมที่เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เกียรติบัตรให้เดี๋ยวจะมอบให้กับทุกทีมนะครับ
นะครับนักกีฬา
ก็ยินดีกับเด็กธรรมด้วยนะครับที่ เรามาไกลแล้วนะ
มาถ่ายรูปร่วมกันครับ 2 1
ขอบคุณที่รับชมคลิป เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ